อันนี้ก็เป็นรีวิวอีกท่านหนึ่งนะครับที่ทำการซื้อสเปรย์ร่างกาย Refresh ไปใช้งานนะครับ มีคอมเมนต์นะครับตอบอย่างนี้นะครับว่าใช้ดีครับเหงื่อออกเยอะยังไม่เหม็น แต่ถ้าทำงานเหงื่อออกเช้าบ่ายก็มีนิดหน่อย แต่ดีกว่าโรลออนทั่วไปแน่นอน มีของแถมด้วยน่ารักดี ต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจกับสินค้าเรานะครับ แต่ผมจะบอกก่อนว่า ที่ลูกค้าว่าเหงื่อออกเยอะเหงื่อออกเยอะในกลุ่มอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าเหงื่อมากแล้วก็มีกลิ่นตัวด้วยเนี่ยลักษณะเนี้ยไม่ได้ออกเฉพาะจุดที่เขาดับกลิ่นเพียงเดียวคือบริเวณรักแร้นะครับผมนั่นอย่างเราว่าขวดแค่นี้เอาไปพ่นทั้งตัวคงไม่ไหวถูกไหมครับถ้าเป็นคนที่เหงื่อเยอะทำงานเช้าบ่ายแล้วเหงื่อมากๆท่วมๆอย่างเงี้ยผมแนะนำครับว่าควรที่จะหาตัวนี้ครับสบู่ร่างกาย Refresh ตัวนี้ไปช่วยด่วนครับในการบล็อกขั้นแรกในการอาบน้ำนะครับ ในการบล็อกกลิ่นขั้นต้นก่อนทั่วตัวก่อนนะครับถึงเหงื่อออกเยอะอันเนี้ยบล็อกก่อนขั้นที่1ขั้นที่2ครับคราวนี้ค่อยเอาไปบล็อกในจุดที่เป็นจุดบริเวณใต้รักแร้หรือจุดที่มีกลิ่นแรงๆบล็อกขั้นที่2ครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยถึงเหงื่อจะออกท่วมทั้งวันเช้าบ่ายเย็นกลางวันกลางคืนดึก ก็ไม่มีกลิ่นครับ